ห้า เหตุผลที่ต้องดู มายโค้ชโค้ชสาวไฟแรงกับนักฟุตบอลสุดกร้าวใจ นับเป็นอีกหนึ่งเรื่องจาก ViuOriginal ที่สร้างความฟินตลกดราม่า แล้วอะไรทำให้ต้องดู มายโค้ชตะลุมรักตะลุมบอล หนึ่ง ครั้งแรกของวาวาที่ต้องเรียนเตะบอล เป็นนักบอลยังน้อยไปนี่ถึงกับเป็นโค้ชฟุตบอล กับบทโค้ชเจนน่าแต่ชีวิตจริงวาวาไม่ได้เกี่ยวข้องกับกีฬานี้เลย เธอต้องลงเรียนอย่างจริงจังเพื่อบทบาทนี้โดยเฉพาะ สอง เพิ่มความฮาด้วยเพื่อนนางเอกรัศมีแข เป็นโค้ชคนเดียวก็จะเหงาไป ต้องมีตัวช่วยในการสอนโค้ชบ๊อบบี้รับบทโดยรัศมีแข ผู้มาช่วยดูความเรียบร้อยให้กับทีมฟุตบอลตะลุมพุก เอฟ ซี สาม นำทีมโดยเพิร์ธนักฟุตบอลขวางโลก กับบทจอห์นและก็เป็นครั้งแรกของเขาเหมือนกันกับการเตะฟุตบอลแบบจริงจัง สี่ อาหล่อขนาดนี้จะอดใจยังไงไหว นักแสดงรุ่นใหญ่ปีเตอร์คอปดาเรนเดลก็มา กับบทเจอจรัสคุณอาเสน่ห์แรง จนทำให้เจนน่าเลิกแผ่วพราว และอยากจริงจังกับเขาคนนี้ ห้า ความจริงแล้วเจนน่าเปิดโมเดลลิ่งแหละ ก็ดูสมาชิกฟุตบอลแต่ละคนดิ นี่มันไม่ใช่ทีมฟุตบอลแล้ว แต่ไม่ใช่แค่หน้าตาดีอย่างเดียว ทีมนี้ยังมีฝีมือเพราะโค้ชดีด้วยนะ เห็นแบบนี้แล้วก็รีบตามไปดู มายโค้ชตะลุมรักตะลุมบอลทุกวันอังคารพุธกันด้วยนะ มายโค้ชตะลุมรักตะลุมบอลดูได้ที่วิวที่เดียวเท่านั้น